วันนี้แพรมารีวิวคอนแทคเลนส์สัญชาติไต้หวันนะคะ แบรนด์ Pegavision เป็นคอนแทคเลนส์ที่หยิบมาใส่บ่อยมากช่วงนี้นะ จะถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออะไรอะ่ะ ก็จะเลือกเป็นตัวนี้ เพราะว่ามันใส่แล้วมันแบ๊วมีความแบบละมุนมากๆทุกคน ตัวที่แพรใส่อยู่เนี่ยจะเป็นเลนส์ 14.0 ซึ่งปกติบางเลนเนี่ยมันจะเล็กมากเล็กแบบสายฝออะซึ่งมันจะไม่เหมาะกับเรานะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เล็กแต่แบ๊วอะเห็นไหมตามีความกลมโตเนี่ยแพรใช้ของเขาแบบซื้อตุนไว้เยอะขนาดไหนนะคะ อันนี้ของ Pegavision หมดเลยนะ เป็นรุ่นรายวันนะคะ อันนี้แพรเอาไว้ใส่เวลาพวกถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะเยอะมากเห็นไหม แต่ว่าวันนี้มาทำคลิปรีวิวทั้งทีนะ แพรก็เลยมารีวิวให้ 3 รุ่นเลย เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ข้อดีของเขานะคะก็คือเลนส์เขาเนี่ยมีความนุ่มสบายไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่แข็งแพรเนี่ยเป็นคนที่ตาแห้งแล้วก็ใส่พวกคอนแทคเลนส์นานๆเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ไหวอ่ะมันเคืองมากๆเลยนะคะแล้วมันก็แสบตาแต่ว่าตัวเนี้ยคือใส่ได้นานกว่าตัวอื่นๆเลยบางทีใส่แล้วลืมไปเลยว่าใส่คอนแทคเลนส์ทั้ง3สีเนี่ยสวยมากเลยแล้วทุกรุ่นเนี่ยเหมือนกันเลยคือใส่แล้วแบ๊วตากลมโตดูน่ารักแล้วก็ไม่ดูโอเวอร์จนเกินไปทุกคนเห็นไหมว่าเลนส์เขาเนี่ยมันมีขนาดแบบว่าพอดีเลยขนาดเป็น 14.0 14.2 นะรู้สึกว่ามันไม่ได้เล็กไปเลยใส่แล้วมันทำให้ตาเราดูแบ๊วแล้วก็แต่งหน้าแล้วแบบดูมีอะไรมากขึ้นไปลองใช้กันดูได้นะถ้าใครที่อยากได้เลนส์แบบธรรมชาติแบบเนี้ยใส่แล้วจับไม่ได้ด้วยนะว่าใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าดูเนียนมากๆเลยทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวแพรแปะพิกัดแล้วก็ช่องทางไว้ให้นะคะใครสนใจก็ไปกดซื้อกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้แพรขอลาไปกันค่ะ